ทำไมเฟส
<laughs> มาอีกแล้วร้านเนี้ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อืม
เฮ้ยมันบอก
แล้วกูบอกว่ามึงบอกจะถ่ายคลิปใช่ป่ะ
อ่า
กูบอกว่าใส่เสื้ออยู่บ้านมาก็ได้ไม่ต้องใส่เสื้อร้านหรอกมึงดูเขาใส่
ไม่ดีตรงไหนอ่ะ
โอ้โห
เขาเรียกว่าผ้าคีริ้วห่อทองเว้ย
อ๋อโอ้โหไม่ซื้อใหม่อ่ะ
เขาเรียกว่าคนรวยเขาแต่งตัวอย่างเงี้ยไอ้น้องจะบอกให้
อ๋อไปไปไป โอ้เรามีกี่อย่างเราติ๊กทุกอย่างแล้วแหละ
เฮ้ยเฟส
ฮะ
นี่มากินกันนะ
เฮ้ยนี่พี่ป๊อปนี่ว่า
โอ้โห
พี่ป๊อปเป็นพี่บา
เหมือนไม่เตรียมเลยอะแต่เตรียม
อันนี้ต้องแต่งตัวรอขนาดนี้เลยเฟส
ใช่ครับ
นี่ช่างภาพนะนี่ช่างภาพนะ
ใช่ใช่ครับใช่
โอ้โหมึงแต่งตัวรอขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับพี่ มันไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ครับแต่
เราออกไปว่าตีนเหม็นด้วย
โอ้โหไม่อ้อมเลย ไม่อ้อมเลย
วันเกิด
เป็นวันเกิดนะเว้ยวันเกิดช่างภาพ
อันนี้วันเกิดล่วงหน้ากับผู้จัดการ
กับนู่น ผู้จัดการ แต่จริงแล้ววันนี้วันเกิดผู้จัดการแต่ก็เลี้ยงมันด้วยแล้วสงสารมัน
โอ้ยแต่นี่ไม่ก็กลัวอ้วนนะมันแบบเนี้ย
ไม่ต้องกลัวเรามีของดีเรามีของ
เรามี
เพราะว่าเรามี
อะไรเรามีอะไรเรามี่
นี เรามีอะไร
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเรามีนี่ไง
นี่เรามีนี่ โอ้ของดี
เนี่ยเรากินเต็มที่ได้เลยนะ
โอ้กลางคลิปเลย ไปกินก่อน
ทำงานดีเฟซทำงานดี
เดี๋ยวไปกินก่อน
ไปกินข้าวกัน ไปแรง
ไอเฟซมึงเคยมีแฟนมากี่คนนะ
โอ้
กับหูดิกับหู
มีแฟนกี่คนเนาะ ไม่พอนับก็ดี นี่
มึงเอาตีนออกมานับด้วยก็ได้อันนี้พวกนี้ซื้อมาอะไรเนี่ย
โหพี่ไม่ได้เลยไม่มีหมวกพวกออกจากบ้านไม่ได้เลยจริง
เหี้ย
แบบว่าแบบไม่ใส่เสื้อดีกว่าใส่หมวกไปเดี๋ยวออกจากบ้านได้อยู่
คือได้เลยใช่ไหม
ได้เลยออกได้เลย
นี่มีความรักแบบครั้งแรกเลยตอนเป็นอายุเท่าไหร่ไหน
อ๋อมอร์นิ่งอ่ะประมาณเท่าไหร่อ่ะ13
13มึงเร็วมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ใช่เหรอไม่เร็วหรอก3เนี่ยนะ ไม่เร็วหรอก
ไม่เร็วหรอก
เพิ่งมีแฟนแต่อนุบาล
โอ้โห
อนุบาลอะ
นึกว่าเร็วแล้วนะ
เนี่ยเร็วมากนะเราอะอนุบาลก็รักกันเลยอะ
โอ้โห
แกมีแฟนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
มึงว่ากูไปเยี่ยวเยี่ยว ไปเยี่ยว
ทำไมไม่กล้าคุยเรื่องนี้อะฮะทำไมอะ
ก็ทำตรงนี้ก็ลุกเข้าห้องน้ำใช่
คุยถึงเรื่องคุยอะไรบ้านกูไฟไหม้ทุกที กูไม่เกี่ยว
ตอน
งั้นกูไม่ได้เกี่ยวเยี่ยเลยกู
ไม่ ตอนถ่ายก็สนุกอยู่แหละแต่ตอนปิดกล้องอะ
พอ กูโดนประจำงั้นกูไม่เกี่ยวเยี่ยเลยกูไม่อยากคุยอะไรเลย อะไรกูว่าซวยคนเดียว
แบบโหไม่น่าเล่นเลยนี่ถามคนนี้ดีกว่า
พี่จูนมีความรักครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่อย่าบอกนะว่าอนุบาลเหมือนกันอะ เร็วไป
นี่แม่ถ้าพี่จูนแบบมีตอนอนุบาลแล้วแฟนพี่จูนน่าจะเป็นครูอะ
แล้วพี่จูนอนุบาลแล้วแฟนก็เป็นครู
ใช่ผมก็ชอบเขาชอบ
ครูใหญ่
โตเป็นผู้ใหญ่อะชอบมีแฟนเป็นผู้ใหญ่
แล้วแฟนทำไงอะมาป้อนนมพี่จูนเนี่ยเหรอ
ก็เดินมาป้อนนมเอาขนมให้ก็บอกว่าพี่จูนเรียนจบแล้วก็ไม่ได้แต่งอ่ะก็คือครูก็ตายแล้วอะ ครูแม่งแก่ตายไปก่อน
ก่อน
รอไม่ไหว
ไม่ได้แต่งเนี่ย
รอไม่ไหวอะ
ตายก่อนดีกว่า
เว็บมาไหม
อะไรนาว
แกะให้นะ
เออเนี่ยพี่จูนเขาอุตส่าห์แกะให้มึงนะถ้าไม่พิเศษเขาไม่แกะให้กินนะ
อ๋อนี่
ใช่
ต้องดีใจเลย ดีใจว่าแต่ผมไม่เคยแกะกูไม่กินเลย
จ๋า
จริง
มึงไม่มีแฟนมึงมีเมียค่ะ
โอ้นี่กินกันเจ๊งเตาเลยในเตาไม่มีอะไรย่างแล้วอะ สิจ้ะ
คนเดียวก็ล่อไปครึ่งขวดแล้ว
มีอะไรอยากถามอ่ะ
อะไร
มีอะไรอยากถามอ่ะ
ถามใคร
ถาม
ถามแก
ไม่รู้แหละ
เนี่ยไม่มีอะไรไม่รู้จะถามอะไร
ถามดิอะไรกันคนละคำถามปะล่ะ
เฮ้ยน้ำเว้ยเฟสนี่ค่าทางคอมไงเนี่ย แต่เฟสก็กินพวกอาหารญี่ปุ่นดูจากการสร้างมาแล้วอะไข่หวานเนี้ยดูดิไข่หวานนี่อะไรสาลาย
แกก็ให้
นี่ถ้าที่ผมมาเข้าพวกนี้ซื้อพวกนี้มาให้รักตายเลย จริง
กูว่ามันซื้อแดกๆเองฮะ
เอางี้ว่ะ เอางี้ว่ะถ้าคนดูคลิปเนี้ยถึงหมื่นนะผมจะเลิกกับภรรยาผมเลย
ถ้าคุณเลิกกับเมียคุณแล้วคุณจะจีบใคร
จีบพี่สายครับจีบพี่สายอ่ะจีบพี่สายเรียกพี่สายเข้ามาดูเลยพี่สายเข้ามาดูนี่ตัดลงด้วยตัดลงด้วย ก็จะอ๋อ
ระวังนะ
เลยนะพี่
เดี๋ยวนะ
ไอ้เฟซมึงมันแน่นอนว่ะ
ใช่พี่จะผมตัดลงนี่ผมไม่ตัดออกนะตัดลงเลยนะทีเนี้ยเดี๋ยวรอดูรอดูตัดลงจริงนะ
มาดามจิวเวลรี่
นี่ผมรักพี่มากครับ ผมยังจำไข่เจียวพี่นครศรีและนครศรีธรรมราชได้เลยอะ
เขาทอดให้เรากินด้วยไอ้เหี้ยมันกินคนเดียวผมว่า
คนเดียว
อะไรอ่ะ
เอารูปภาพมาที่ถ่ายไว้ไปทำเป็นล็อกเก็ต
ใช่จะแขวนของแขวนของ
ให้เฉียวอ่ะ
ใช่แต่กลัวมันน่าจะเน่า มันน่าจะเสียก่อนมันจะบูด
ไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นพี่สายเนี่ยกูจะดีใจหรือกูจะระแวงอยู่วะไอ้เหี้ยเหมือนโรคจิตหน่อยๆไอ้เหี้ยเอ้ย
นะอร่อยมันเดือปะกินอ่ะ
คุณเคยคบกับใครนานที่สุด
ถามว่ากินอร่อยมันเดือไหม
ต้องตอบคำถามก่อนคุณเคยคบกับใครนานที่สุด
ก็แกเลย
แล้วลองลงมา
เห็นด้วย
โอ้โหเดี๋ยวนะก็ต้องนานเพราะว่านี่อยู่กันมา7-8 ปีถ้ามึงนานกว่ากูนี่มึงต้องมีแฟนตั้งแต่อนุบาล
ไม่คนที่ตรงนั้นมาที่ว่า เด็กร้านอาหารเนาะ
โอ้ยควาย หนีไหนมึงก็ตรงเด้มึงชอบพูดอย่างเงี้ยเนี่ยนี่มึงชอบพูดอย่างเงี้ยได้เวลาที่เวลามันก็เอามานั่นกู
เด็กร้าน
แล้วไม่ใช่ถ้ามันไม่เป็นเรื่องจริงอะทำไมมึงต้องใส่อารมณ์ขนาดนั้น
มึง เรื่องก็ชอบบอกกูชอบไป คบเด็กแล้วหานู่นนั่นกูอย่างมันนั่นเลยแล้วเมียกูก็เลิกเอามาด่ามานั่นกูแล้วนั่นยี่มึงไม่ชอบมึงต้องด่าด่ามึงมาหากูถึงไม่อยากกู หนังนี่แม่งกูไม่เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวอะไรกูเลยแล้วแม่งกูก็มาทั้งหมด พวกมึงไงมึงอะ
ชีวิตวัยรุ่นไม่เป็นไรหรอกแหม
วัยรุ่น กูรู้วัยรุ่นน่ะกูไม่ได้ชอบคบเด็กหลานอาหารนี่ไง
เอาละฮะวันนี้นะฮะบ้านนี้รู้สึกไม่ค่อยดีแล้ว
เหี้ยแม่งชอบคบเด็กหลานอาหาร
บ้านเนี้ยไม่ค่อยดีแล้ว
โอ้ไม่ได้คบกันแล้วเขาเรียกว่าแค่แบบว่าผ่านไปแป๊บแป๊บแป๊บอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่เคยคบเป็นแฟนนะชอบห้ากูคบเด็กหลานอาหารแล้วเมียกูก็ชอบมา
ไอ้เฟรวันนี้มันเกิดใครวะ
เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็ไม่มีพี่เจละไม่มีละ
วันนี้มันเกิดใครวะ
ใช่เดี๋ยวมันเกิดไข่ไปแล้ว
ล้มโต๊ะเลยอะ
ไอ้เหี้ยแล้วเมียกูก็ชอบเอาหมายเรียกกูเรื่อง นี่มึงไงชอบเที่ยวร้านอาหารไม่เอาแต่เด็กร้านอาหารนะดูมัน น่ะ
อ๋อ
แล้วกูคุยกันอย่างเงี้ยสนุกไอ้เหี้ยเดี๋ยวเวลาแล้วมันก็มาเอาเล่นกู กูไม่อยากพูดอะไรอ่ะ
มึงมีพิรุธนะ
ไม่รู้อะไรไม่มีอ่ะ
บอกแล้วว่ามึงมีพิรุธนะ
ผักอร่อยผัก ครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่องกนกกอ channel ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
รีบปิดช่องเลยนะมึงเนี่ยโอ้รีบเลยนะ
เออมึงรีบปิดเลยนะ เลว